เรื่องนี้ต้องรู้กับ Vichaivej Omnoi สวัสดีค่ะ ฉันทัศมนถิ่นรัตน์นักโภชนาการโรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย สุดยอดอาหารบำรุงตับสำหรับคนที่ยังไม่สามารถเลิกดื่มแอลกอฮอล์ได้ วันนี้เรามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับโภชนาการกับโรคตับมาฝากกันค่ะ พูดถึงเรื่องของตับนะคะ บางท่านรู้อยู่แล้วว่าตับคืออวัยวะที่สำคัญในร่างกายของเรา แต่ว่าไม่รู้ว่าสำคัญอย่างไร วันนี้เราเลยมาแนะนำอาหารที่สามารถบำรุงตับของคุณกันค่ะ เนื้อสัตว์ควรเลือกชนิดที่มีไขมันน้อย เช่น ปลา อกไก่ หมูเนื้อแดง และแนะนำเป็นเนื้อสัตว์ที่มาจากธรรมชาติ แล้วปรุงให้สุกสะอาด แต่ควรหลีกเลี่ยงจำพวกอาหารแปรรูป และเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง ผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง อย่างเช่น มะเขือเทศ กล้วย ฝรั่ง ก็มีส่วนที่ช่วยปรับสมดุลความดันโลหิตได้เช่นกัน รวมถึงเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A สามารถย่อยได้ที่ตับ มีความจำเป็นต่อร่างกาย และมีมากอยู่ในผักสีเขียวและสีเหลือง เช่น ผักคะน้า ผักบุ้งจีน ฟักทอง มะเขือเทศ อาหารทะเล ต้องระวังอาหารดิบๆสุกๆ เพราะอาจมีเชื้อไวรัสที่ไปทำลายตับเป็นสาเหตุของโรคไวรัสตับอักเสบ อาหารประเภทข้าวแป้ง แนะนำข้าวกล้อง ข้าวไม่ขัดสี หรือขนมปังโฮลวีต ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน จะช่วยดูแลเรื่องน้ำหนักตัว สำหรับผู้ที่มีไขมันสูง จะมีความเสี่ยงเป็นไขมันเกาะตับได้ เราก็จะแนะนำเรื่องการลดน้ำหนักร่วมด้วย ธัญพืช เช่น ถั่วแดง ถั่วเขียว มีโปรตีนและไฟเบอร์สูง มีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ที่ควรระวังคือถั่วเปลือกแข็ง เช่น ถั่วลิสง ต้องเก็บรักษาในที่ไม่ชื้น และไม่ควรรับประทานถั่วที่คั่วเก็บไว้นานแล้ว เพราะอาจมีเชื้อราที่ชื่อว่าอะฟลาท็อกซิน ที่เป็นสาเหตุของโรคตับและมะเร็งตับ น้ำมันในการประกอบอาหาร อันที่จริงควรรับประทานอาหารไขมันต่ำ หลีกเลี่ยงอาหารทอดต่างๆ และกะทิ แต่ทั้งนี้การประกอบอาหารยังสามารถเลือกใช้ไขมันจากพืช เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง ถ้าร่างกายมีปัญหาในการย่อยไขมัน ควรเลือกไขมันที่มีห่วงโซ่ขนาดกลาง ซึ่งพบในน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ใครที่รู้ว่าตัวเองดื่มแอลกอฮอล์เยอะ เราควรงดหรือเลิกไปเลย เพราะว่ายิ่งดื่มก็ยิ่งทำลายตับ เพราะฉะนั้นหากมีพฤติกรรมที่ทำลายตับอยู่ เราก็ควรหลีกเลี่ยง เริ่มง่ายๆที่อาหารได้ก่อนเลยค่ะ ดูแลชีวิตด้วยจิตใจ โรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย สายด่วน 1792